สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ เหรียญ นั่งพานนะครับสมเด็จโต วัดสตือรุ่นแรกนะฮะวัดสตือ ที่มีพระสปางใส่ญาติใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ เนื้อทองแดงนอนกล่อง พื้นที่เล่นกัน พันกว่าถึง1,500นะฮะเอา800นะฮะ800เหรียญสวยมาก วัดสตือ นี่ด้านหลัง เนี่ย ปางใส่ญาติ800 บาท กล้องเดิม นางกวักปี39นะครับนางกวักปี39มวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยนะครับ ก็เอาสัก700นะนอนกล้อง700 บาท นางพญาหลังสกปี19นะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสก มวลสารเก่านะ หลังสก500 บาทนะครับ500 บาท สมเด็จโตวัดประสาทปี06นะครับเนื้อดำ หายากมากนะฮะเนื้อดำวัดประสาท ตรงนี้ไม่ได้สึกนะครับถ้าตรงไหนที่เขามีแร่เนี่ยพระจะเป็นแบบนี้ตลอดนะหลวงปู่ทวดก็เป็นนะครับ สมเด็จโตวัดประสาทเนื้อดำ เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทสวยๆคุกเข่าหลวงพ่อแดงนะครับสามชาย พร้อมบัตร คุกเข่าพ่อแดงสามชายพร้อมบัตร ผิวเทพ จมูกโด่งดำนะครับเอา 2,600 บาทนะครับผิวเทพเลยผิวแชมป์เลยนะครับ พระไม่ได้ใช้ 2,600 บาท เหรียญพระแก้วมรกตนะครับปี2475นะฮะ2475กรุงเทพ วัดพระศรี พร้อมบัตรรับประกันนะครับ1ใบ พระแก้วมรกต2475หลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วปลุกเสก เนื้อทองแดงใกล้ทอง ตรงนี้ใกล้ทองก็ ใกล้ทองแทบจะไม่ติดแล้วนะครับแต่ว่าพระสวยคมชัดอยู่ มาพร้อมบัตรรับประกันนะครับเอา 2,500 บาท นะ 2,500 บาท พุทโธน้อยคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับปี16คัดสวยนะครับหลวงปู่ โต๊ะหลวงปู่ทิมปลุกเสก ปี2516คัดสวย นิ้วมือหน้าตาติดชัดนะครับคมชัด เอา700พุทโธน้อย หลวงพ่อจงวัดประสาทปี06นะเนื้อดำ หลวงพ่อจงวัดประสาทปี06เนื้อดำนะครับเอาไป900แล้วกัน900 บาท เหรียญสมเด็จโตนะครับปี16นะ รุ่น100 ปีนะครับรุ่น100 ปีที่ สมเด็จเนี่ยองค์ละ10,000 กว่านะนี่เป็นเหรียญนะเหรียญเนี่ยเอา500ปกโพ พระพุทธบาทสระบุรีนะครับ หลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะร่วมเสก เอา400นะ400สังฆจายเมฆพัดหลวงปู่อ่อน วัดป่านิโคธารามนะหลวงปู่อ่อน สังฆจายหลวงปู่อ่อน เอา400นะ หลวงปู่ทวด วัดแคนางเลิ้งนะหลวงปู่ทูบหลวงปู่ทูบ สร้างนะหลวงปู่ทวดวัดแคนางเลิ้งเอา800นะก็ ลงทอง หลวงปู่แหวนใบโพหลวงปู่แหวนแล้วก็เหรียญกระดุมเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับเนื้อเงินเนื้อนวะ นี่ด้วยนะครับกระไหลทองด้วยทั้งหมดมี3เหรียญเนื้อเงินเนื้อนวะกระไหลทองใบโพ ใบโพก็เป็นเนื้อเงินนะแล้วล็อกเก็ต2องค์ ทั้งหมด6องค์เนี่ยเอา1,200นะหลวงปู่แหวน1,200หลวงพ่อเกษม2องค์ ระฆังกับเหรียญกระดุมนะครับ เอา400หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะครับเหรียญจิโกเล็ก เอา400 บาท หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับปลุกเสกนี่คำข้าวรุ่น2เหรียญในหลวงเหรียญในหลวงนะฮะ3องค์นี่เอา600แล้วกันนะ แล้วก็เหรียญ หลวงปู่ทวดปี22นะเหรียญวัดเทพกรพระกวยเสกนะแล้วเหรียญเก่า แล้วก็เหรียญ น่าเป็นวัดเทพกรเหมือนกันนะครับ4รายการนี่เอา600พอนะ600จบนะครับใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ